เมื่อ เราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงไปสู่หนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ เดาขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆ ค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายๆกับตอนที่ เราใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตา แล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจของเรานะให้ว่างๆ แล้วก็มาสมมุติว่า ภายใน ร่างกายของเรานั้นนะ ปราศจากอวัยวะ สมมติว่าไม่มีปอดตับม้ามไตหัวใจเป็นต้น ให้เป็นที่โล่งๆว่างๆ เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรง กลวงภายใน คล้ายลูกโป่ง ที่เราอัดลมเข้าไป ให้เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรง กลวงภายใน คล้ายลูกโป่ง หรือท่อแก้วท่อเพชรใสๆ คราวนี้แล้วก็ รวมใจของเรานะมาหยุดนิ่งๆ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรานะ ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือ โดยสมมุติว่าเราหยิบเส้นด้ายขึ้นมา2 เส้น นำมาขึงให้ตึง จากสะดือทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่ง จากด้านขวา ทะลุไปด้านซ้ายอีกเส้นหนึ่ง ให้เส้นด้ายทั้งสองตัดกันเป็นกากบาท จุดตัดจะเล็กเท่ากับปลายเข็ม เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมา2 นิ้วมือ ตรงนี้แหละ เรียกว่าศูนย์กลางกาย ฐานที่7ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้น ที่จะ เดินทางไปสู่อายตนะนิพพาน ที่จะได้ บรรลุมรรคผลนิพพาน เหมือนพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลาย มรรคผลนิพพานนั้นมีอยู่ในตัวของเราทุกคนในโลก มรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่ง คือการเป็นพระอริยเจ้า ตั้งแต่พระโสดาบันพระสกิทาคามี พระอนาคามี แล้วก็พระอรหันต์ มีอยู่ในตัว มีอยู่ในตัวของเรานี่แหละ ลักษณะของท่านเนี่ย สวยงามมากเพราะประกอบไปด้วยลักษณะมหาบุรุษ ครบถ้วนทุกประการ แต่ว่ามีเกศดอกบัวตูม อยู่ในอิริยาบถนั่งเจริญสมาธิภาวนา สงบนิ่งอยู่ภายใน เนี่ยมรรคสี่ผลสี่ นิพพานหนึ่ง เมื่อเขาถึง ความเป็นพระโสดาบัน ก็จะเข้าถึงนิพพานในตัว พระสกิทาคามีพระอนาคามีพระอรหันต์ก็เช่นเดียวกัน จะเข้าถึงนิพพานในตัวก็เรียกว่าสอุปาทิเสสนิพพาน และเมื่อ หมดอายุขัยของกายมนุษย์แล้วก็เข้า สู่ อนุปาทิเสสนิพพาน คือเข้านิพพานที่ธรรมกาย ถอดขันธ์ห้าทั้งหมด เข้านิพพานถึงที่เรียกว่าดับขันธปรินิพพาน เป็นทาง หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ เพราะนั้นจุดเริ่มต้นเนี่ยมีอยู่ที่ตรงนี้แหละ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้ ที่เดียว พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลาย แต่เดิมก็เป็นปุถุชน เช่นเดียวกับพวกเรา มีกิเลสหนาปัญญาหยาบ แต่ว่าท่านนะ เบื่อหน่ายใน ความทุกข์ของชีวิต ในสังสารวัฏ เพราะว่าไม่ว่าจะเกิดเป็นชนชั้นล่างชั้นกลางหรือชั้นสูง ก็ล้วนแต่มีทุกข์ของชีวิตทั้งสิ้น ทั้งทุกข์ประจำคือความเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยเกิดแก่ตาย ทุกข์จร ที่มาเยือน ทุกข์จากการพลัดพราก จากสิ่งที่เป็นที่รัก จะเป็นคนสัตว์สิ่งของที่เป็นที่รัก พลัดพรากกันกับทุกข์ หรือประสบในสิ่งที่ไม่เป็นที่รัก ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของที่ไม่เป็นที่รักเจอแล้วมันทุกข์ หรือปรารถนาอะไรมันก็ไม่ได้อย่างที่เราตั้งใจปรารถนา ก็เป็นทุกข์ มีโศกเศร้าเสียใจคับแค้นใจ ล่ำพิไรลำพันธ์เป็นต้น สรุปง่ายๆว่าชีวิตที่เป็นทุกข์ เพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เกิดขึ้นตั้งอยู่เสื่อมสลาย ทุกสิ่งไปสู่จุดสลายทั้งสิ้น ไม่ว่าจะของคนสัตว์สิ่งของ จะเล็กจะใหญ่แค่ไหน ล้วนแต่ต้องผุต้องพังทั้งสิ้น จะเป็นต้นหมากรากไม้ภูเขาโลกาถึงเวลามันก็ผุต้องพังไป แม้แต่โลกใบนี้ใบใหญ่ๆนี่แหละ พอถึงเวลาก็ ถึงกับวินาศก็จะต้องเสื่อมไป เป็นนับภาษาอะไรเนี่ยกับร่างกายของเรา เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัย รถลา สมาชิก ที่อยู่รอบตัวเราสมาชิกภายในครอบครัวเพื่อนบ้าน ทุกคนล้วนตายหมดผุพังหมด เพราะฉะนั้นท่านก็เบื่อหน่ายในชีวิตในความทุกข์ จึงแสวงหา ทางที่จะพ้นทุกข์เรื่อยๆมา ทำความเพียรกันเรื่อยมา สั่งสมบุญบารมีเรื่อยมา ในที่สุดก็พบหนทางที่จะหลุดพ้นจากความทุกข์ อย่างสิ้นเชิง ก็คือการทำใจเนี่ยมาหยุดนิ่งๆ หยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ในกลางท้องของเรานะในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือ ท่านก็หยุดนิ่งนะ พอเบื่อหน่ายสุดขีดแล้วใจจะกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัวนะ มันจะอยู่นิ่งๆเฉยๆ ไม่อยากจะนึกไม่อยากจะคิดอะไร พอจิตมันเบื่อหน่ายมันก็คลายความผูกพัน กับคนกับสัตว์สิ่งของแม้กระทั่งชีวิตของตัว พอคลายจิตมันก็หลุดพ้น จากสิ่งที่เคยยึดมั่นถือมั่น ว่าเป็นตัวเราเป็นของของเรา พอคลายเข้าหลุดแล้ว มันก็บริสุทธิ์ ในระดับที่ หยุดนิ่งไม่เคยยื่น ตั้งมั่น ไม่ฟุ้งไปคิดเรื่องอะไรแล้วใจตั้งมั่น พอตั้งมั่นเข้าจิตก็ตกศูนย์เข้าไปสู่ภายใน เห็นดวงธรรมลอยเกิดขึ้นมาเป็นดวงใสๆอย่างเล็กขนาดดวงดาวในอากาศ อย่างกลางกับขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ อย่างใหญ่กับขนาดพระอาทิตย์ยามเที่ยงวัน หรือใหญ่กว่านั้น ตามกำลังบารมีของแต่ละคน ที่ไม่เท่ากัน หรือคล้ายๆกับ ฟองไข่แดงของไก่ แต่ว่าใสบริสุทธิ์ ประดุจเพชรที่เจียระไนแล้วไม่มีตำหนิเลย สว่างเหมือน ดวงจันทร์ในยามเที่ยงวัน เหมือนกับพระอาทิตย์กับพระจันทร์มารวมกัน คือใสเย็นเหมือนแสงจันทร์ แต่สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวัน นุ่มเนียนตาไม่เคืองตาไม่เคืองใจ นั่นแหละ พระเดชพระคุณหลวงปู่ของเราพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรท่านเรียกว่า ดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน ดวงธรรมเบื้องต้น ความบริสุทธิ์เบื้องต้น อีกในหนึ่งท่านก็เรียกว่าดวงปฐมมรรค แปลว่าหนทางเบื้องต้น ที่จะเดินทางเข้าไปสู่ในเส้นทางของพระอริยเจ้า ซึ่งเป็นทางสายกลางภายใน เรียกว่าอริยมรรค ทางของพระอริยเจ้า ที่จะเดินทางเข้าไปเป็นความเป็นพระอริยเจ้ายิ่งยิ่งขึ้นไป บางทีก็เรียกว่าทางแห่งความบริสุทธิ์ หมดจดจากสัพพกิเลสทั้งหลาย จากความโลภความโกรธความหลง นี่แหละว่าวิสุทธิมรรค บางทีก็เรียกว่าวิมุตติมรรค ทางหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะนั่นแหละ พอมันหลุดพ้นเข้าไปแล้วเนี่ย มันก็จะเห็นไปตามลำดับ เห็นกายในกายเวทนาในเวทนา จิตในจิตธรรมในธรรมที่เรียกว่าสติปัฏฐานสี่ เป็นการเห็นที่แตกต่างจาก สิ่งที่เราเคยเห็น เห็นได้ แจ่มแจ้งทั้งหลับตาและลืมตา เป็นการเห็นภายใน เห็นกายในกาย คือกายมนุษย์ละเอียดกายทิพย์พรหมรูปพรหม กายธรรมโคตภูโสดาสกิทาคานาคารหัต เห็นกายที่อยู่ในภพและกายที่อยู่นอกภพ เห็นกายที่เรียกว่าขันธ์ห้า เพราะตกอยู่ในไตรลักษณ์ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา แล้วก็เห็นกายที่เรียกว่าธรรมขันธ์ กายที่ไม่ได้ตกอยู่ในไตรลักษณ์ เป็นกายที่เป็นนิจจังเป็นสุขขังเป็นอัตตา คือคงที่ มีสุข ล้วนๆเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็เป็นตัวจริงแท้ เป็นอิสระ มาเป็นอิสระ อิสรภาพจากกิเลสจากอาสวะ ไปตามลำดับอย่างนั้น จนกระทั่งเข้าถึงกายธรรมอรหัต เป็นพระอรหันต์นั่นแหละ เพราะนั้นวันนี้เราก็มาประชุมกันปฏิบัติธรรมกัน เป็นปกติของทุกวันอาทิตย์ ขอให้ลูกทุกคนตั้งใจนะ หยุดใจนิ่งเฉยๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่7โดยกำหนดเครื่องหมายที่ใสสะอาดบริสุทธิ์ ประดุจเพชรลูกที่เจรไนแล้ว ไม่มีตำหนิเลย โตเท่ากับ แก้วตาของเรา แต่กลมรอบตัวเหมือนดวงแก้วใสๆ ถ้าเราไม่เคยสังเกตว่าแก้วตาโตแค่ไหนก็แล้วแต่ เราชอบขนาดไหน แต่ให้เป็นดวงใสๆกลมรอบตัว อยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือ แต่ก็อย่ากังวลจนเกินไปว่า เรามาหยุดใจตรงฐานที่7หรือไม่ เอาเป็นว่าประมาณอยู่ในกลางท้อง นึกเบาๆสบายๆให้มันต่อเนื่องกันไป อย่าให้เผลอไปคิดเรื่องอื่น ถ้าเผลอก็ประคองใจด้วยบริกรรมภาวนาในใจ เบาๆว่า สัมมา อรหัง สัมมาอรหัง สัมมาอรหัง ภาวนาไปจนกว่าใจไม่อยากจะภาวนา อยากหยุดนิ่งเฉยๆ เมื่อเรามีความรู้สึกอย่างนี้ เราก็ไม่ต้องย้อนกลับมาภาวนาใหม่ ก็หยุดใจไปเรื่อยๆ นิ่งเฉยๆ นิ่งๆ นุ่มๆ สบายๆ แต่ถ้าฟุ้งเมื่อไหร่ แล้วก็กลับมาภาวนาใหม่ ประคับประคองใจกันไปอย่างนี้ แต่อย่าตั้งใจเกินไปจนกระทั่งมันเกิดอาการตึง เกร็ง หรือเครียดของระบบประสาทกล้ามเนื้อ ทุกส่วนของร่างกายเรา ถ้าถูกหลักวิชาแล้วจะต้องผ่อนคลาย แล้วก็จะมีประสบการณ์ภายในคือตัวจะโล่ง โปร่งเบาสบาย ขยาย แล้วก็หายไป เราจะมีความรู้สึกพึงพอใจกับความรู้สึกอย่างนี้ เพราะฉะนั้นให้ประคองใจ ให้หยุดให้นิ่งไป ด้วยวิธีการดังกล่าว ส่วนบริกรรมนิมิตนั้น ถ้านึกไม่ออก ก็ไม่เป็นไร เพราะวัตถุประสงค์เราต้องการให้ใจหยุดนิ่งๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้อย่างนี้แค่นั้นแหละ แล้วก็จะเผลอเอาลูกในตากดไปดู ไอ้ระดับลูกในตาก็อยู่ที่เดิมนั้น แต่เรากดไปดูแล้วแล้วก็ มันตึง ก็ให้เลือกตาขึ้น เลือกตาขึ้นค้างขึ้นใหม่ ก็จะช่วยได้ เริ่มไปก็ลืมตา แล้วก็มาเริ่มต้นใหม่ ต้องทำกันไปอย่างนี้ ที่สำหรับบางท่านที่ได้กุศลนิมิตในระดับหนึ่ง เห็นดวงใสๆบ้าง เห็นองค์พระใสๆบ้าง พระใจหยุดไปได้ในระดับหนึ่งแล้ว ก็อย่าประมาทอย่าชะล่าใจ ว่าเราจะทำเมื่อไหร่ก็ได้ ให้ประคองใจอย่างนี้ให้ได้ทุกอิริยาบถ ทั้งนั่งทั้งนอนทั้งยืนเดินหรือจะทำภารกิจอะไรก็ตาม ให้นึก เบาๆไปเรื่อยๆ ตรึกไปเรื่อยๆเบาๆสบายๆ เพราะเราเพิ่งจะ เห็นกุศลนิมิตใหม่ๆ มันอาจจะเลือนหายไปได้เมื่อเราประมาทและชะล่าใจ ซึ่งมักจะเป็นกับบางคน ที่มาใหม่ๆเนี่ย ใจยัง innocent ยังไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไร ก็จะทำตามคำแนะนำอย่างง่ายๆจนกระทั่งใจมันหยุดนิ่งในระดับหนึ่งเกิดกุศลนิมิตดังกล่าว เป็นดวงธรรมใสๆหรือองค์พระใสๆ ก็มักชะล่าใจว่า มันไม่เห็นจะยากอะไร จะนึกให้เห็นเมื่อไหร่ก็ได้ อย่าชะล่าใจนะลูกนะ เพราะมีตัวอย่างอย่างนี้มากมายที่ชะล่าใจ และต่อมาภายหลังเนี่ยมันหายไป พอหายไปก็เสียดาย เมื่อมีความรู้สึกก็อยากจะนั่ง ให้ได้ดีอย่างเดิมอีก ก็จะใช้ความพยายามมากเกินไป เป็นเหตุให้เกินพอดีใจมันก็ไม่หยุดไม่นิ่ง เกิดอาการตึง แล้วภาพนั้นก็ไม่มาอีกกุศลนิมิต มันไม่หวนคืนมาอีกแล้ว ก็จะพร่ำบ่นพร่ำเพ้อพิไรลำพัน อะไรอาวรณ์ ในประสบการณ์เก่าๆที่เคยดี นั่งครั้งใดก็จะนึกอย่างนี้เรื่อยๆเป็นเหตุให้เลื่อนการเห็นออกไปเรื่อยๆนั่งไปก็ทุกข์ไป เพราะฉะนั้นอย่าชะล่าใจนะลูกนะ ที่เรากำหนดได้ในระดับหนึ่งแล้ว เป็นเพราะบุญเก่าที่เราเคยทำมาในอดีต จึงทำให้เราได้เข้าถึงกุศลนิมิตนี้อย่างง่ายๆสิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปก็คืออย่าประมาท ให้หยุดใจไปเรื่อยๆในทุกอิริยาบถ นั่งนอนยืนเดินแล้วก็ทำไป จนกว่ามันจะมั่นคงจริงๆเนี่ยแหละ อยู่ในระดับจะหกเขมรตีลังกาอย่างไรมันก็ ยังอยู่ได้ เหมือนเสื้อที่เราสวมอยู่เนี่ยหกเขมรตีลังกาไงมันก็ยังสวมอยู่กับตัวเราได้ อย่างนั้นก็ค่อยว่ากัน แต่ว่าผู้ที่ทำได้ถึงระดับนี้แล้วก็ มักจะพึงพอใจ ที่จะหยุดใจไปเรื่อยๆ เพราะมีสิ่งที่จะศึกษาเรียนรู้อีกมากมาย แต่จะต้องได้เข้าถึงพระธรรมกายกันซะก่อน เพราะฉะนั้นเช้านี้อากาศกำลังสดชื่นนะลูกนะ เหมาะสำหรับลูกผู้มีบุญทุกคน จะได้เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ก็ให้ตั้งใจปฏิบัติธรรมกันไป ตามที่ได้แนะนำมาตั้งแต่เบื้องต้น ให้ลูกทุกคน สมหวังดังใจ ในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ทุกๆคน ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะลูกนะ